เส้นเลือดอุดตันอันตราย เป็นอีกหนึ่งภาวะแทรกซ้อนของโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ การที่เส้นเลือดหรือหลอดเลือดในร่างกายเราเนี่ยเกิดการอุดตันขึ้น จริงๆแล้วสามารถเกิดการอุดตันได้ทุกส่วนของร่างกายค่ะ แต่อาการและความรุนแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าไปเกิดขึ้นที่อวัยวะส่วนใด ถ้าเกิดขึ้นที่หลอดเลือดดำที่ขาก็อาจจะทำให้เราเป็นเส้นเลือดขอด ปวดขาก็อาจจะขาไม่สวย ถ้าเกิดขึ้นที่หัวใจ จะส่งผลทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้น้อยลงทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ถ้าเกิดว่ามันตีบมันตันมากๆ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจส่วนนั้นตาย อาการที่แสดงจะรู้สึกว่าแน่นหน้าอกมาก เหมือนว่ามีอะไรมากดทับ ทำให้เกิดอาการหอบ เหนื่อยง่าย เหงื่อแตกใจสั่นหมดสติ จนกระทั่งถึงขั้นหัวใจหยุดเต้น ถ้าอุดตันที่สมองจะทำให้เป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรก ถ้าช่วยไม่ทันอาจจะต้องกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิต อาการที่แสดงคือปากเบี้ยว แขนขาอ่อนแรง พูดไม่ชัด อาจจะมีอาการชักหรือว่าหมดสติร่วมด้วย ต้องรีบพาผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดค่ะ ภายใน 270 นาทีหรือ 4 ชั่วโมงครึ่งถึงจะรักษาทัน โรคหลอดเลือดอุดตันเป็นอีกโรคหนึ่งที่น่ากลัวมากค่ะ สิ่งที่เข้าไปอุดตันหลอดเลือดเนี่ยก็ได้แก่ ไขมัน แคลเซียม หรือจะเป็นริ่มเลือด ซึ่งโรคลิ้นหัวใจรั่วหรือผิดปกติ และโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดห้องบนซ้ายเต้นพริ้วหรือที่เราเรียกย่อๆกันว่า AF เป็นสาเหตุของการเกิดลิ่มเลือด และเมื่อลิ่มเลือดหลุดลอยไปตามกระแสเลือดแล้วขึ้นไปอุดตันที่สมอง ก็จะทำให้เกิดภาวะสโตรกได้สำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันว่าโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิด AF มันทำให้เกิดลิ่มเลือดขึ้นได้อย่างไร คนที่เป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบ AF หัวใจห้องบนจะเต้นเร็วมาก แล้วก็เต้นไม่สม่ำเสมอ เต้นเป็นคนละจังหวะกับหัวใจห้องล่างด้วย ตรงนี้ทำให้หัวใจปั๊มเลือดได้ไม่ดี สูบฉีดเลือดได้ไม่มีประสิทธิภาพ ทำให้เกิดลิ่มเลือดตกค้างอยู่ในหัวใจห้องบน ถ้าลิ่มเลือดตรงนี้หลุดลอยไปตามกระแสเลือด แล้วก็ไหลขึ้นไปอุดตันที่สมอง ก็จะทำให้เกิดภาวะสโตรกได้นั่นเอง ไม่ใช่เรื่องที่รอได้ค่ะ กลับมาฟังเสียงของร่างกาย ถ้าเรารู้ตัวได้เร็วว่าเราเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะป้องกันภาวะแทรกซ้อนแบบนี้ได้เร็วขึ้น ถ้ามีคำถามหรือสงสัยเกี่ยวกับโรคหัวใจ โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้ค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ